สวัสดีจ้ะพี่น้องแม่บัว มาไหว้ปู่ช้างอยู่ถ้ำเอราวัณเด้อค่ะพี่น้อง ถนนบันไดขึ้นถ้ำเด้อค่ะนี่บันไดขึ้นถ้ำบันไดขึ้นถ้ำค่ะพี่น้องจ้าสรงน้ำปู่ถ้ำเอราวัณเนาะค่ะเนาะสรงน้ำปู่เพิ่นก็เฮ็ดอ่างน้ำไว้ให้เนาะค่ะเฮ็ดอ่างน้ำไว้ให้เฮาผู้ใดไปผู้ใดมาก็ได้สรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดไปผู้ใดมาก็ได้สรงจ้าจ้าคนหลายหลายพี่น้องอนุญาตบาดคำเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้มาทำบุญเนาะค่ะเนาะจุดนี้จุดเพิ่นขายพวงมาลัยขายดอกไม้เด้อค่ะนี่ให้คนมาบูชาเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะทางวัดเพิ่นจัดขึ้นเนาะค่ะพี่น้องให้มาบูชาเอาอยู่นี่อันนั้นย่านางผมหอมเด้อค่ะนั่นอันนั้นคือย่านางผมหอมเนาะค่ะอันนั้นย่านางผมหอมอันนี้ปู่ช้างค่ะคนมาไหว้มากราบมาไหว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคนไปคนมาก็สิมากราบมาไหว้อยู่ตรงนี้เนาะค่ะมากราบมาไหว้ปู่อ่าสงกรานต์สาธุสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเพิ่นก็ตั้งกองอำนวยการให้เนาะค่ะเนาะตั้งกองอำนวยการไว้เพิ่นก็ผู้ใดสิกินสิทานนำเพิ่นก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบูรณะในวัดเนาะค่ะเนาะจ้าคนหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ทยอยไปมาเนาะค่ะเนาะก็ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะอันนี้รูปเหมือนของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ้ะรู รูปเหมือนของเพิ่นเด้อค่ะนี่ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เนาะค่ะเนาะเป็นรูปเหมือนค่ะ เป็นรูปเหมือนของปู่ช้างเป็นบริวารของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องนี่คือตำนานของวัดถ้ำเอราวัณเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือก้อนหิน ก้อนหินก้อนนี้กลิ้งลงมาตั้งแต่ เทิงถ้ำเด้อค่ะพี่น้อง กลิ้งลงมาแล้วมายั้งอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องมาหยุดอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริงเด้อค่ะนี่เด้อ คือก้อนหินก้อนนี้นี่กลิ้งลงมาค่ะ จะเป็นทางลงมาเลยค่ะนี่ข้างปู่หลุบ ข้างปู่หลุบไอ้ศาลปู่หลุบเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหินก้อนนี้กลิ้งลงมาแต่เทิงพู้นน่ะค่ะ อยู่เทิงอะถ้ำเนาะค่ะเนาะ กลิ้งลงมา เป็นทางลงมาเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่เป็นเรื่องจริงเด้อค่ะบ่แม่นอุปโลกน์ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ กลิ้งลงมาตรงนี้เพิ่นก็เลยมาจัดสวนเนาะค่ะ มาจัดสวนให้เป็นทางไอ้นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หินก้อนนี้บ่แม่นก้อนน้อยเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาไอ้ เพิ่นก็เลยไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นทำนายว่า ร่างทรงเพิ่นทำนายว่าอยู่เทิงๆมันร้อนอยากลงมาอยู่ข้างล่าง คือเพิ่นเป็นช้างไอ้ช้างบริวารของปู่เนาะค่ะเนาะ สายบุญสายญาณของเพิ่นก็เป็นช้างบริวารของปู่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นช้างบริวารของปู่ เพิ่นบอกว่าอยู่เทิงมันร้อนเพิ่นว่าเพิ่นอยากลงมาอยู่ข้างล่างว่าซั่นค่ะพี่น้องหินก้อนนี้เนาะค่ะเนาะ หินก้อนนี้บ่แม่นก้อนน้อยค่ะพี่น้องก้อนใหญ่ค่ะ เป็นทางลงมาอาดลาดอาดลาดลงมาเลยเด้พี่น้องถ้าคนบ่สังเกตสิบ่เห็นมาข้างศาลปู่หลุบลงมานี่ล่ะค่ะพี่น้องลงมานี่เพิ่นก็มาหยุดอยู่ตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตำนานของก้อนหินที่หลุดลงมาเด้อค่ะพี่น้อง จ้ะอยู่ข้างๆเพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างๆรูปเหมือนปู่ช้างเนาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเนาะค่ะประตูทางขึ้นถ้ำ ประตูทางขึ้นถ้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ช้างก็มีหลายบริวารเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาก็คือมี เพิ่นก็ เป็นไอ้นั่นเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเนาะ เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ จ้ะ ผู้ใดสิมาลอดก็มาลอดได้เนาะค่ะพี่น้องลอด เบิดเคราะห์เบิดเข็ญเบิดให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้ะลอดท้องช้างเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นกองอำนวยการเด้อค่ะพี่น้องนี่ อันนั้นก็เป็นกองอำนวยการเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเปิดเพลงอยู่นั่นเนาะ กองอำนวยการในบริเวณของวัดเด้อค่ะนี่คนก็ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ อันนี้รูปเหมือน อันนี้เป็นกองอำนวยการเนาะค่ะ ก็จะมีพระเพิ่นนั่งเป็นไอ้ประมุขประธาน จ้าพี่น้องผู้ใดสิกินสิทานก็คือไปจุดนี้เลยเนาะค่ะ ไปลงชื่อ ไปทานเงินก็คือไปลงชื่อในจุดนี้
เสียงแคนแววโทนแดนอีสานมาลงหมู่เฮาทุกคนเหมือนทุกคน
อันนี้เพิ่นก็เอาพระพุทธรูปลงมาให้คนสรงน้ำเนาะค่ะ อยู่หน้าปู่ช้างเนาะค่ะ อยู่หน้าอนุสาวรีย์ของปู่ช้างเนาะค่ะ พี่น้อง จ้า เป็นอนุสาวรีย์ของปู่ช้างเนาะค่ะ
น้องแคนบ่เคยเปิดตัวเด้น้องบัวหักดอกเพลงเก่าๆจะเป็นลูกทุ่งบ้านนอกแฟนเพลงเขาประสา
ก้อนหินก้อนนี้ก็ มี
ที่ไหน พวกหมอละส่งใจถึงกันต้องแค่นะก็
นี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาไหว้ปู่เนาะค่ะเนาะ สาธุบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บัวพารวยเด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามแม่บัวนำแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า คนก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะค่ะเนาะ บันไดนี่บ่แม่นใกล้เด้ค่ะพี่น้อง บันไดนี่ก็ ขึ้นไปหลายร้อยขั้นเนาะค่ะเนาะ บันไดหลายร้อยขั้นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีระฆังไว้ให้คนตีเนาะค่ะเนาะ เรียงรายกัน เราก็เคาะระฆังตีระฆังเป็น บุญญาบารมี เนาะค่ะเนาะ ขอให้คลิปนี้ หมื่นแตกเด้อปู่เอ้ย หมื่นวิวเด้อค่ะ มีคนเข้ามาเป็นหมื่นหมื่นคนเนาะค่ะเนาะ มีคนติดตามเป็นหมื่นเด้อค่ะปู่เอ้ย สงกรานต์อนุญาตบาดคำเด้อจ้า สาธุสาธุ